ลาลาบูไฟเชียงลาบูบู ลาบูลาบู
โอ้เสื้อลาบูบูเหรอคะไหนดูซิไหนดูซิ
ลาลาบู ลาบูบู
อันนี้คืออะไรคะ
ชื่อลาบูบู
ลาบูบูอันนี้คืออะไร
กางเกงลาบูบู
อืม
กับชุด
ชุดก็ลาบูบู
นี่
ไหน เต้นให้ดูซิเต้นยังไง
ลาบูลาบูลาลาลาบูลาบูบูเดี๋ยวไปกินสับปะรดก่อน
<laughs> โอเคครับไปกินสับปะรดเหรอ โอ้จะพาย่าไปกินสับปะรดเหรอ
เอ้ย ไปเยอะ
โอ้อยากกิน
กิน
ไหนดูซิมีสับปะรดเหรอ โอ้มีสับมียาคูด้วยกินไหมน่ะมียาคูด้วย เอาสิ โอ้แสดงว่าอาภูจะกินเนื้อ เอาออกมา ถ้าจะกินก็ออกมา
หมดนี่เหรอ
อย่ากินหมดสิอย่ากินหมดสิกินหนึ่งขวด
อ่ะ เอาไปเลือกก่อน
เอาพี่เอาหนึ่งขวด
ซื้อเอาเหรอ
ซื้อสิลูกใครจะให้เราเฉย
อ้าว มันเข้าอ่ะ มันอยู่ข้างในอ่ะ
ๆได้อยู่จับมา